ณ ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี การเดินทางมาเยือนอีสานอย่างลำพังของผมก็เริ่มต้นขึ้น กับความมึนงงที่ไม่รู้ว่ารถแต่ละสายจะหาได้ในช่องไหน
จะไปโขงเจียมครับ
ผมเจียมข้างหลังอะครับเดินตรงไปสุดสุดจุดขวามือนี้นะครับ
ข้างหลังนะฮะ
หลังรถหลังหลังรถส้มๆเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ พี่อันนี้ไปโขงเจียมป่ะฮะ
นี่ครับผมเดียว
รถตู้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
รถเมล์ไม่ได้ไปนะพี่
ไม่ไม่
ผมซื้อตั๋วใบหนึ่งเข้ามาคนเดียว เดี๋ยวออกกี่โมงฮะ
ตามเวลามันเก้าโมงครึ่งแล้วถ้าไม่มีคนเขาเลื่อนอีกน้อยหนึ่ง
เวลารอบรถเลื่อนออกไปตามจำนวนของผู้โดยสาร หลังจากรอได้สักพัก ท้ายที่สุดก็ได้ผู้โดยสารเพิ่มมาอีกแค่หนึ่งคน ได้เวลาที่รถโดยสารจะต้องออกเดินทางแล้ว ก็น่าสงสารพี่ๆที่คิวรถอยู่เหมือนกัน ที่ในช่วงเวลาแบบนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก ซึ่งในเส้นทางที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังอำเภอโขงเจียม นั่นก็เพราะเพิ่งมีประกาศออกมาว่าผาโศกเปิดให้ขึ้นได้แล้วในช่วงเวลานี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเดินทางมายังอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
สวัสดีค่ะผาแต้มค่ะ
พอดีผมจองเดินขึ้นผาโศกวันนี้ไว้อะครับ แล้วตอนนี้เพิ่งเดินทางมาถึงที่หน้าอุทยานนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าแถวนี้เราสามารถหารถเข้าไปได้ไหมครับ พอดีผมนั่งรถประจำทางมาลงอะฮะกำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าไปในอุทยานตรงตรงที่ทำการ
มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แนะนำให้มีผู้นำทางจะดีกว่านะคะ
ครับผม
เพราะว่าเขาจะมีมีพรานหรือว่าจะให้ครัวต้นแต้ไปส่งให้ตรงจุดนัดพบกันก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่างนี้ผมควรจะไปตรงจุดนัดพบมากกว่าใช่ไหมครับ ไม่ต้องเข้าไปในอุทยาน
ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักครู่โทรกลับนะคะเดี๋ยวลองติดต่อประสานให้แป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปเจอที่อุทยานก่อนนะครับ
จากนี้ไปมันก็เกือบสองกิโล
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมต้องให้เขามารับนะฮะ
เออ
นั่งกินข้าวกัน วันนี้โชคดีมา มาถึงก่อนเที่ยง เพราะว่านัดเขาไว้บ่ายๆ
อ๋อ
ก็ยังพอมีเวลาอยู่ฮะ ซื้อข้าวพี่มาอีก
อ่าไปส่งแขกให้นี่เอ่อค่าธรรมเนียมบอนนะปูดเฮ็ดงานนี่
แล้วทำไมเขาถึงไปส่งผมอะฮะ
จ้า
เขาทำงานในนั้นเหรอ
ไม่
ให้ช่วยไปส่งหน่อยฮะ
เออ
อ๋อ งั้นผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ รบกวนด้วยนะฮะ
และผมก็ติดรถพี่ชาวบ้านที่ขี่ผ่านมาไปอย่างงงๆ โดยมีคุณป้าที่ร้านข้าวช่วยจัดแจงให้ เป็นอีกหนึ่งน้ำใจน่ารักน่ารักของพี่น้องอีสานที่ทำให้ผมยิ้มได้ตั้งแต่เริ่ม Trip เราเดินทางเข้ามายังหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เพื่อเข้าสู่จุดคัดกรองและซื้อบัตรท่องเที่ยวภายในอุทยาน ก่อนที่จะมุ่งตรงไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เพื่อนัดแนะกับพี่ๆที่ปลายสายก่อนหน้า
ถูกแล้วนะ
ถึงวิธีการที่จะขึ้นไปยังผาโศกในวันนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะโชคดียังไงแล้ว ที่มีพี่ชาวบ้านคอยไปส่งให้ในแต่ละจุด
มาซื้อบัตรไปผาโศกอะครับ
จองคิวมาหรือเปล่า
จองไว้ครับชื่อถาวร
คุณพวันขอบัตรประชาชนด้วย
เขาบอกให้ไปบ้านท่าลงอ่ะพี่
ใช่ไปบ้านท่าลงแล้วก็เนี่ยเขาจะไปเหมือนกัน
อ่า งั้นเดี๋ยวผมติดรถพี่ไปนะ
อ่า
และผมก็เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านท่าลง เป็นเวลาเดียวกับที่ผมจะต้องตามหาพรานเก๋ ที่พี่ๆที่อุทยานจัดให้เป็นพรานนำทางของผมในวันนี้ ซึ่งหลังจากถามไถ่ได้บ้านสองบ้านก็พบตำแหน่งของบ้านพรานเก๋
สวัสดีครับ สวัสดีครับอันเก๋
ครับ
อันเก๋ครับปกติแล้วเวลาเราจะไปตรงทางขึ้นเนี่ยเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
สักกี่กิโลได้ฮะเป็นกิโลไหมฮะ
ประมาณสองกิโลมั้ง ถึง
สองกิโล
กิโลกว่ากิโลกว่าไปถึงถ้ำแก้วนพรัตน์
อ๋อนี่เราอยู่ในหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่บ้านท่าหลงครับ
หมู่บ้านท่าลง
ครับ
อ๋ออันเก๋ทำอะไรอ๋อเหลาไม้มาทำหนังกระติกอะฮะ
นางกระติก
ไม่ยิงตัวอะไรอะพัน
<laughs> ตุ๊กแกว่าไง
ยิงตุ๊กแกฮะ
ยิงทุกอย่าง
เอาไปทำอะไรครับเอาไปขายหรือไปดองฮะ
<laughs>
<laughs>
ยิงกินนี่แหละ
เอาไปกินใช่ไหมฮะมันกินได้ด้วยเหรอฮะ
ครับ ได้
รสชาติมันประมาณไหนครับเนี่ย
เป็นจิ้งจกหีแหละ
เหรอประมาณจิ้งจก
ครับ
คล้ายๆกบไหมครับผมไม่เคยกินจิ้งจก
มันมันก็เหมือนกันเหมือนกัน
คล้ายๆกบอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
คล้ายๆกัน
มีไหมวันนี้
นี่ครับนี่
ถ้าลองชิมได้ไหมพัน
ได้ได้
<laughs> ของมีด้วย
<laughs>
วันนี้เราขึ้นสายหน่อยดีกว่าเนาะแดดแบบโอ้โห
ครับครับแดดแดด
เห็นทางด้านขวาเนี่ยเขาเป็นเรือประมงกันเขาทำประมงกันเหรอครับแถวนี้
ทำประมงครับประมง
อันนี้คือติดริมน้ำโขงมา
ครับติดอยู่น้ำโขงเลย
อ๋อที่น้ำที่เราเห็นนี่คือน้ำโขงนะฮะ
น้ำโขงครับ
อ่าแต่น้ำดูเยอะแล้วนะฮะ
ครับเยอะแล้วเพิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ เพิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับเพิ่งขึ้น
ผมเห็นปกติแห้งเหลือเกิน
เพิ่งขึ้นมา
<laughs> อ๋อ
แสงแดดในช่วงกลางวันร้อนเกิน จนผมต้องนอนเล่นอยู่ที่บ้านพรานเก๋กว่าชั่วโมง ก่อนที่จะลุกขึ้นมาเพื่อออกเดินทางอีกครั้ง
แว้นคันนี้กันไปนะพี่ <laughs>
ผมกระโดดขึ้นหลังรถมอเตอร์ไซค์พรานเก๋ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปยังทางขึ้นของผาโศก ในหมู่บ้านติดริมโขงณภาคอีสานคงจะเป็นบทบาทใหม่ในชีวิตของผมที่ได้เริ่มท่องเที่ยวในภาคอีสานภูมิภาคที่ผมรู้จักน้อยที่สุดหลังจากตระเวนเที่ยวภาคเหนือและภาคใต้ของบ้านเรามาเกือบสามปีซึ่งในวันนี้คงจะเป็นวันที่ผมรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นไกจินในวันแรกมากที่สุดกับความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ภายภาคหน้า ในแผนที่ของกลุ่มโซนที่เราเพิ่งย่างก้าวเข้ามา ซึ่งก็คงจะคล้ายกับความรู้สึกของการเปิดกล่องของขวัญกล่องใหม่ที่ผมคงจะค่อยๆเปิดอย่างบรรจงเพื่อเสพความรู้สึกของสิ่งใหม่ที่ดูแล้วน่าจะตื่นเต้นมากกว่าของที่รออยู่ข้างในกล่องที่เมื่อได้รู้จักกันแล้วก็คงจะไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าต่อกันอีก
ที่นี่ทำไมเขาเรียกเป็นชื่อผาโศกอะครับ
ล่าสุดเพราะว่า <laughs> ตอนตอนแรกมันเป็น เขาเรียกโศกมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับเป็นบ่อ
โศกนี่มันแปลว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วฮะ
เป็นหลุมเป็นบ่อนี่แหละครับ
อ๋อ มันก็เลยเป็นเหมือนชื่อผาที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนั่นแหละ
อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อครับ
คือเรียกว่าโศกเฉยๆ
โศกเฉยๆ
ทางหลังนี่ก็
ครับ
มันเป็นหน้าผาเนาะ
เป็นผาครับ
สังเกตว่าหินที่นี่พอโดนน้ำนี่ลื่นปรื๊ดเลยนะ
ไม่รู้ว่าอะไรจำกัดให้ผมต้องรู้สึกอยากแบกเป้ออกมาเพียงลำพังซึ่งมักจะเป็นความรู้สึกที่ผมอยู่เฉยๆไม่ได้เกินหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะผลักตัวเองออกจากกรอบในห้องลี้ภัยมายังบรรยากาศที่ตัวเองมักจะคาดเดาไม่ได้
ไปทางไหนพี่ นี่นะ อ๋อรอดไป เราทำอะไรพี่ เรียก เรียกนกเหรอ่ะ
เรียกนกครับ
บางครั้งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าพรานเก๋จะร้องเรียกนกทำไมแต่ก็คงจะเพราะอะไรแบบนี้ที่ทำให้ผมเลิกสนใจเหตุผลของการออกเดินทางเพราะบางอย่างนั้นได้ทำและรู้สึกดีก็คงจะเพียงพอแล้ว
อันนี้เราคือถึงหลังเขาแล้วมันคือครึ่งทางใช่ไหมพี่
ครึ่งทางครึ่งทาง
ครึ่งทางอ่ะ
มันจะถึงแล้วเนี่ยประมาณสักกิโลหนึ่งก็ถึง
อ้อเหรอ
ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
เราเดินกันมาได้กว่าชั่วโมงแล้วกับแดดร้อนๆในพื้นที่โปร่งพรานเก๋ก็ยังเดินนำชิวๆไปได้ตลอดเส้นทางกับการแต่งตัวของพรานที่ดูจะร่วมสมัยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกชอบมากในแฟชั่นของพรานเก๋ ซึ่งหลังจากขึ้นมาอยู่ในมุมที่สูงของภูเขา ทิวทัศน์ข้างหน้าก็ปรากฏเป็นแม่น้ำโขง และดูเหมือนว่าเราน่าจะใกล้ไปถึงยังจุดตั้งแคมป์แล้ว ซึ่งดูๆแล้วก็เป็นเส้นทางที่ใช้เวลาไม่มากนักในการเดิน ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงผู้คนที่ตั้งแคมป์อยู่ภายภาคหน้า ที่ดูเหมือนจะได้เดินทางมาก่อนแล้วในช่วงเวลาที่ผมนอนเล่นอยู่ที่บ้านพรานเก๋ และผมก็มาถึงยังจุดตั้งแคมป์ของวันนี้ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ผมจะได้หยิบข้าวกลางวัน ขึ้นมากินคลายเหนื่อยกับพลังงานที่ได้เสียไปในการเดินทาง และผมก็มาถึงยังผาโศก สถานที่ที่หลายคนมักจะนึกถึงอ่างจากุชี่จากธรรมชาติ กับหินทรายในบริเวณยอดเขาที่ถูกกัดกร่อนเป็นเวลานาน จนกลายเป็นร่องของแอ่งน้ำลึก เป็นที่กักเก็บแหล่งน้ำของธรรมชาติ จากบริเวณยอดเขาไหลลงไปยังหน้าผา จนกำเนิดเป็นผาโศก หน้าผาที่เป็นร่องยาว ที่เกิดจากน้ำกัดเซาะจากธรรมชาติ กลายเป็นอ่างจากุชี่ธรรมชาติที่หลายคนพูดถึง กับความร้อนในช่วงบ่ายที่ผมต้องแบกมาทั้งวัน แอ่งน้ำบนยอดของหน้าผา ก็ดูจะช่วยคลายร้อนให้เย็นวันนี้สดชื่นขึ้น ทิวทัศน์ภายภาคหน้าของหน้าผา พ้นจากแม่น้ำโขงไปก็เป็นประเทศลาวที่ตั้งอยู่ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงในขณะที่ผมเริ่มตั้งแคมป์ ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงชักชวนจากพี่ๆกลุ่มข้างๆ ให้มาร่วมกินมื้อค่ำด้วยกันกับอาหารสไตล์อีสานที่ผมตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้ว ซึ่งเมื่อได้รับคำชวนผมก็ลุกไปโดยที่ไม่ได้ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น
ศรีสะเกษนี่ขับรถมาไกลป่ะพี่
มุกดาหารครับ
พี่อยู่มุกดาหาร
ใช่ครับ
อ๋อ มันกี่กิโลพี่จากมุกดาหารมาเนี่ย
สองร้อยกิโลน่าจะเกือบเกือบสองร้อยกิโลอะครับ
มาแต่กี่โมงเนี่ยพี่
เจ็ดโมงเช้าประมาณเนี้ยครับแล้วก็แวะ
โอ้โห
แวะกินข้าว
อยู่บ้านอยู่บ้านอะไรครับบ้านมุกดาหาร
อ๋อ
อยู่ในเมืองครับพ่อ
อยู่ในเมือง
ใช่ครับ
อืม
นึกว่าอยู่
ค่อยๆมาครับเอาเวสป้ามามันขี่เร็วไม่ได้
อ๋อ
ใช่ต้องช้าๆถนนไม่ค่อยดีด้วย
ที่ที่นี่ก็ขี่เวสป้าขึ้นมาได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
แสดงว่าเวฟเวิร์อะไรก็สบาย
ได้แค่ต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่
อ๋อ ก็ไปซื้อบัตรอะไรก่อน
ก็จะมี ใช่ใช่ไปขอว่าเราจะเอารถมอไซค์ขึ้นมารถยนต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เดินเข้ามาซะ
อืม
<laughs> แต่อยากเดินอยู่แล้วตั้งใจมาเดิน
ครับ
แล้วพี่เก๋รู้จักพี่ๆตรงนี้ด้วยเหรอฮะ รู้จัก
<chuckles> ก็ก็รู้ครับแต่
เราก็มามั่วกินข้าวกับเขานะพี่
ผม <laughs>
คนอีสานครับคนอีสานคนอีสาน
อันนี้เราแปลกใจ อ๋อ โอเคอันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่มันเป็นวัฒนธรรมของคนอีสานถ้าเกิดว่าเห็นใครเดินผ่านก็จะชวนกินข้าวมามากินข้าวมากินข้าวอย่างเงี้ย
ก็คือชวนจริงๆใช่
ใช่ชวนจริงๆครับคือชวนให้มานั่งนะ
จำใจมันมันเป็นนิสัยแล้วครับ
คือ อ๋อ
อืม
สันดานเป็น เขาเอิ้นหยังว่าเป็นวัฒนธรรมเนาะ
อืมวัฒนธรรม
เป็นวิถี
วัฒนธรรม
เป็นวิถีเป็น
ชีวิตที่แบบที่ทุก
อ๋อ
วัฒนธรรม
คนแบบใครเดินผ่านไปผ่านมา ไม่ว่าใครก็แล้ว
ชวนกินข้าว
อืมเขาจะบอกกินข้าว
แต่เป็นแบบคือ
อ่า
เด้อครับกินข้าวเด้อครับ
ต้องเรียก
อ่า
อย่างเงี้ย
ก็เหมือนทักกลุ่มเมื่อกี้
อ่า
ใช่ก็ประมาณนั้น
อ่า
เพราะว่าเวลาผมรถ Trip ไปอีสานก็จะเจอแบบเนี้ยบ่อยมาก
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็กินกับเขาจริงๆด้วย ไม่ไม่ขัดศรัทธานะพี่
ดวงดาวยามค่ำคืนค่อยๆเลื่อนผ่าน ผลัดให้แสงอาทิตย์กลับมามีบทบาทในรุ่งเช้าอีกครั้ง อากาศในยามเช้าบ่งบอกสถานะใหม่ของการเดินทางในวันนี้ กับอีกหนึ่งทิวทัศน์ของปลายทางที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนต่อ กับเส้นทางในอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่ดูจะกว้างใหญ่กว่ากับการแค่เดินทางมายังผาโศก
อันนี้มันมีทางไปต่อไหมอะพี่ข้างหน้าเนี่ยฮะ
มีทางเดินประมาณสามกิโลนะครับ
มันไปไหนนะพี่ตรงสามกิโลเนี่ย
ไปผา
ผาเจ๊กผาเมย
ผาเจ๊กผาเมย
ผาเจ๊กผาเมยก็คืออยู่ในเขตอุทยานผาแต้มนี่ใช่ไหมฮะ
เขต ใช่ครับผม
แล้วตรงนั้นเป็นเป็นแบบ จุดชมวิวหรือยังไงพี่
มีครับมีแต่จุดชมวิวครับ
อ๋อ
จะสูงกว่านะจะเป็นหน้าผาสูงกว่านี้ครับ
อ๋อเหรอฮะเดินไปตอนนี้ก็น่าจะร้อนเหมือนกันนะครับพี่
ใช่ครับ
<laughs>
ออกจากผาเจ๊กผาเมยที่ไปทางรถไฟก็จะเป็นไปทะลุน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ
ดูเหมือนกับว่าผมจะได้จุดหมายใหม่ในเช้าวันนี้แล้ว ซึ่งถ้าทำตามแผนใหม่ในช่วงเวลานี้ผมก็ต้องบอกลากับพรานเก๋ก่อน เพื่อที่จะได้ออกนอกเส้นทางไปยังผาเจ๊กผาเมยที่ได้ข้อมูลมา กับเพื่อนร่วมทางกลุ่มใหม่ที่ได้พบกันเมื่อค่ำคืน ที่ผมจะขอติดรถไปให้ใกล้กับผาเจ๊กผาเมยให้มากที่สุด ซึ่งก็เป็นเรื่องราวบทใหม่ที่ได้น้ำใจจากพี่น้องชาวมุกดาหาร ทั้งในเรื่องมื้อค่ำและการเดินทาง
พี่ครับถ้าเกิดเราไป ผาเจ๊กอะฮะ
อ๋อครับ
มันต้องเดินขึ้นไปเยอะไหมฮะหรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้
มอไซค์ถึงเลยครับ
อ๋อหมายถึงติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อาจจะขับไปส่งตรงนั้น
ครับครับประมาณนั้นครับ
อ๋อก็เดี๋ยวไป drop ผมตรง
ครับตรง
ตรงตรงน้ำตกอุทยานนะฮะสร้อยสวรรค์
อุทยานนะครับตรงครับ ครับผม
โอเคครับ ผมไปคันส้มนี้เลยนะพี่
ครับผมไปด้วยกันครับ
โอเคครับ
บางครั้งผมก็ไม่รู้ว่าเส้นทางในภายภาคหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็คงไม่แปลกอะไรที่ผมมักจะได้เจอกับความรู้สึกแบบนี้ คงจะเพราะการที่ไม่ได้คาดหวังกับอนาคตจนเกินไป ที่ทำให้ไม่ต้องคิดมากเหมือนกับหลายคน ที่มักจะใช้อนาคตเป็นตัวประกันของชีวิต ว่าต้องทำทุกอย่างให้มีแบบแผนให้ดีพอ ชีวิตถึงจะปล่อยตัวอนาคตที่สดใสมาให้เรา ซึ่งทั้งหมดนั้นคงจะเป็นวิธีการขับเคลื่อนอนาคตด้วยความกลัว จนถึงขั้นต้องเอาอนาคตเป็นตัวประกันอย่างที่ว่า ซึ่งคงจะไม่ใช่วิธีการขับเคลื่อนชีวิตในแบบของผม ที่ดูเหมือนกับว่าอนาคตของผมในวันนี้จะมีคนพาขึ้นไปยังผาเจ๊กผาเมยจนได้ โดยมีพี่ชาวบ้านในร้านข้าวช่วยนำทางไปอีกซะด้วย นี่ก็คงจะเป็นการบริหารอนาคตแบบไร้แบบแผน ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความคาดหวังของตัวเองเป็นตัวประกัน โดยปล่อยให้ทุกอย่างในการเดินทางเป็นไปตามธรรมชาติ เป้าหมายที่เราตั้งใจจะเดินทางไปนั้น ก็คงไม่ยากเกินถ้าเราเข้าใจจังหวะของโลกใบนี้ ผมเดินทางมาถึงยังยอดของผาเมย และกำลังจะเดินทางไปยังผาเจ๊ก ที่อยู่ไม่ห่างไปนัก ทั้งผาเจ๊กและผาเมยสามารถเดินทางจากเส้นทางที่ตัดผ่านผาโศกมาได้ โดยค่อยๆเดินเลาะริมหน้าผามา กับทิวทัศน์ที่มองเห็นประเทศลาว ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปตามมุมมองของหน้าผา ซึ่งเมื่อมาถึงยังบริเวณของผาเจ๊กนั้น ก็เป็นจุดที่สามารถชมทิวทัศน์ได้สูงกว่าบริเวณของผาโศก ซึ่งเป็นช่วงเวลาบ่ายของวัน ที่ผมได้ท่องเที่ยวเดินลัดเลาะไปยังบริเวณของอุทยานแห่งชาติผาแต้มจนพอใจ โดยร่วมทางกับพี่น้องชาวอีสานจนมาถึงที่หมายจนได้
นี่ที่นี่เขาไม่มีโรยตัวแล้วเหรอพี่
เคยมีเห็นได้ยินมาว่ามีฝรั่ง
เออ
พวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบมาโรยตัว
อ่า
พวก adventure
ฮะ
อืม
พารามอเตอร์
แล้วทำไมเขาไม่มีแล้วอะพี่
เดี๋ยวนี้คนเขากลัวคนมาฆ่าตัวตายไง
ไม่แล้วเคยมีคนมาฆ่าตัวตายตรงตรงแถวนี้ไหม
ไม่ไม่มี
มี
ตรงไหนพี่
ตรงข้างหน้านี่ตรงต้นไม้ตายเล็กๆนี่ตรงผาเจ๊กนี่แหละ
ไม่แล้วเขามาฆ่าตัวตายยังไงพี่
คือเขาปั่นจักรยานมาแล้วก็กระโดดเลยอย่างเงี้ย
ปั่นร่วงลงไปข้างล่างแล้วพร้อมกับจักรยานอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ทั้งจักรยานทั้งคน
เขาตั้งใจมาฆ่าหรือว่าเขา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมันเป็น
แค่อยากปั่นลงไป
เบื้องหน้าเบื้องหลังไงเรารู้แต่ว่าเขามาฆ่าตัวตายรู้อีกทีหนึ่งคือว่าสามวันผ่านมาคนมาหากันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ฮะ
มาเจอเสื้อแดงๆอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย
อ่า
กับจักรยาน
โอ
ก็
้
จักรยานก็ไม่ค้างต้นไม้นะคนก็ไม่ค้างต้นไม้นะ
คนไทยเหรอพี่ คนไทยปะ
ใช่ใช่คนไทย
คนในหมู่บ้านเนี่ย
คนในหมู่บ้านต้องฝูง
คนในหมู่บ้าน
อืมแต่เคยมีคนเจอไหม
ครับ
เคยเคยเคยตอนใหม่ๆแค่นี่เราขึ้นมาตอนเองน้ำนี่ก็เจอแล้ว คนเดินเลาะบนแถวโขดหินแถวนั้นน่ะ
เจออะไรพี่
ใช่อย่างนี้อย่างเรามา
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าขึ้นมาแล้วเจอพี่เสื้อแดงเนี่ยเหรอหรือว่าไม่
เจอเจอเจอ
เจอแล้วเหรอพี่
อย่างเรามาอย่างนี้ ถ้าเหมือนหมายถึงตอนใหม่ๆเนี่ย
แต่เราไม่น่าเจอนะพี่นะ
แกจะเดินแล้วเนี่ยใช่ใช่แกก็จะเดินแล้วนี่คล้ายๆคนหาเห็ดแต่ไม่ใช่อ่ะ
มองแบบ เราไม่มีบุญ
เออเราไม่บุญ
<laughs> แต่ถ้าเกิดเจอสีแดงเนี่ยคือใช่เลยเพราะว่าตรงนี้มีแต่สีเขียว
ใช่ใช่ ใช่เพราะมีคนใส่เสื้อกล้ามสีแดงแดงดอกอย่างเงี้ย
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายแกชอบแต่งตัวหวีผมดูท่าทางสะอาดนะอย่างเงี้ยแต่งตัวดีใส่เสียบในนั่นแหละกางเกงเนี่ย
อ๋อ
เหน็บใน
ขอให้เขาไปสู่สุคติด้วย
ใช่ใช่
บางครั้งในหลากหลายเรื่องเล่าในแต่ละในท้องที่ก็มักจะรวมเรื่องราวน่าเหลือเชื่อจากปากของชาวบ้านและในหลากหลายของการเดินทางเราก็มักจะพบกับมิตรภาพระหว่างทางที่ต้องลงท้ายด้วยการจากลาเป็นสิ่งที่ทำให้การมาเยือนนั้นสร้างหัวใจมากกว่าการเก็บข้อมูลจากการเดินทางเพราะท้ายที่สุดแล้วเราก็คงไม่ได้เรียนรู้อะไรถ้าไร้เรื่องราวจากผู้คนที่ได้พบเจอทั้งหมดนั้นคงจะเป็นอนาคตที่เราไม่สามารถรู้ได้กับเรื่องเล่าบทใหม่ที่เราเฝ้ารอในชีวิต